เกลียดพร้อม ไม่พร้อมเลยเกลียดพร้อม พร้อมไหมพร้อมไหม เอาพร้อมหรือยังเอาพร้อมหรือยัง
อยากเจอเธอมันต้องทน แม้ต้องคอยผจญกับรถติด คอยกระดึบไปทีละนิดใจคิดถึงเธอ
โอ๊ยทำไมที่เมืองไทยมันร้อนอย่างนี้เนี่ย เซ็งก็เซ็งแม่ก็ไม่ให้ตังค์จะมาพอเพียงอะไรตอนนี้ อย่าหันตกให้ประธานลูก อารมณ์เสีย
เออคน
อารมณ์เสีย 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 อารมณ์เสียนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อุ้ย
หน้าอย่างนี้ใครเขาเอา
ไปเต้นกับเพื่อนดีกว่า ไปปักตะไคร้ดีกว่า
อูตายแล้วฝนรั่ว
ใครปักตะไคร้ พายุมาแล้วเห็นไหม อยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ผู้คนต้องพากันสงสัยใครหน้าใครปักตะไคร้บอกทีว่ากระบุงเอาจริงใครไม่มีบ้างไหม อยากเชิญเธอมาปักตะไคร้ มาช่วยหยุดฝนกันได้ไหมปาร์ตี้จะได้เริ่มสักที แปลกใจจริงๆครั้งที่มีปาร์ตี้ไอ้ฝนเก่ากับเทลงมาทุกทีโอ้แย่แน่ๆแต่ยังคงเป็นแบบนี้ใครมีทางออกช่วยบอกผมที
ฟังเข้ามาอีกทีลองดูกันแล้วกันแต่ใครสวยๆมาสั่งทำกลับหัวปักหัวทำตามพิธีกรรมแต่ที่สำคัญต้องเป็นสาว สาวโสดจริงๆจะหายังไงล่ะทีนี้เข้าไปทางใครจะบอกกันละพี่เอาแต่ใครวางไว้ผมว่าน่าจะดีคนในไม่นานใจก็ไปปักใครสิ
อย่ามาปัก อย่ามาปักโสดไม่จริงอย่างนี้อย่ามาปักอย่ามาปักอย่ามาปักโสดไม่จริงไม่จริงอย่ามาปัก
ไหนอะขากางเกงไม่เท่ากัน
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ตายแล้วหน้าหน้าตาหน้าตาแต่ละคนนี่หล่นมาจากพื้นไหนเนี่ย เขาออกกำลังกายกันทั้งนั้น
ไอ้กูต้องออก